วันนี้ขอแนะนำพัดลมไอ้รุ่นขนาดพกพานะ เท่าฝ่ามือประมาณนี้ อันนี้จะมีสามารถปรับลมได้สามระดับนะ แล้วก็ชาร์จได้ มีแบตเตอรี่ชาร์จในตัวนะ สามารถถอดเปลี่ยนได้ ชาร์จได้ อันนี้คือสายชาร์จ มันจะเป็นสายชาร์จทั่วไปเหมือนกับที่สายชาร์จโทรศัพท์นะ เวลาแบตหมดก็ชาร์จได้ <coughs> ทีนี้เรามาลองดูการใช้งานนะ ก็คือกดปุ่มนี้ on ทีหนึ่ง มันจะติดอยู่ที่ระดับ 1 นะ ลมมันก็จะเบาๆ ไม่แรงมาก ถ้าต้องการแรงกว่านี้ก็กดอีกทีหนึ่ง มาที่ระดับ 2 ระดับ 2 มันก็จะแรงขึ้น ถ้าต้องการแรงกว่านี้อีก อีกทีหนึ่ง โอ้ อย่างแรงเลย ลมสุดยอด ถ้ากดอีกทีหนึ่งจะเป็นไฟนะ นี่เป็นไฟฉุกเฉิน ไฟ LED กดอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ไฟจะติดในที่มืดกลางคืน นี่จะเป็นส่องแสงได้ หรือกดอีกทีหนึ่งปิด หรือถ้าจะเลิกใช้งานก็กดปุ่ม power off เลยอย่างเงี้ย สมมติว่าใช้เปิดอยู่ กดปุ่ม off เลย มันจะปิดทันทีเลย อันนี้ไม่เปลืองไฟนะ ถ่านนี่ชาร์จทีหนึ่งจะอยู่ได้หลายชั่วโมงนะ เล่นได้อย่างเงี้ย ชาร์จใช้งานได้ ง่ายสะดวกสวย พกพาได้ไปไหนก็ได้อย่างเงี้ย